ກາບສະບາຍດີ ກາບສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຕຳບັກຫຸ່ງ
ອັນໃດບໍ່ ຍັງຕົວກິໂລ
ຕຳບັກຫຸ່ງແຊບໆ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ໃສ່ກະແປ້ງ
ພາລູກ ແບ່ງໃສ່ນາງ
ອັນນີ້ກໍແມງຂີ້ໄຮ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ
ກິໂລເວີຍ
ຫຼືວ່າແມງຊ້າງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາກິນເຂົ້າແຊບໆນຳກັນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ເຮືອນປູນາເຮັດຜັກບຸ້ນ ເລືອກຕັກມາເປັນຫຍັງນະ ຫຼາຍບໍ່ສ່ວນນັ້ນ.
ມື້ອື່ນກິນໄປໄດ້ເຂົ້າປຸ້ນ ໄປກິນບ້ານຜູ້ໄທ ໄປບ້ານໃດກໍໄດ້ ນາຈານ ຫ້ວຍມ່ວງ ນາຄອງ ນາຫວ້າ ມີແຕ່ເຂົ້າປຸ້ນ.
ໄປເຂົ້າຫຼິ້ນກັນເດີ.
ເຮົາຫາຮູ້ຈັກໄດ້ບ້ານຜູ້ໄທນະ ໄປກິນເຂົ້າປຸ້ນແລ້ວ ຕະກີ້ນະຫຼວງກໍໄປກິນນັ້ນຕັບໄກ່ເຂົາເຈົ້າຢູ່ໃນເລົ້ານະ.
ໃຫ້ມັນຂຶ້ນເລົ້າ ຂຶ້ນເລົ້າກໍໄດ້ບໍ່?
ຄືເຮົາກໍບໍ່ຈັກ ເຮົາບໍ່ຈັກ ຜູ້ໄທເຮົາເວົ້າສູ່ຟັງ.
ຮູ້ຈັກຫຍັງແຫຼະ?
ໄກ່ເຂົາເຈົ້າພາເຂົາລົງຂຶ້ນເລົ້າ ແຂກໄປແລ້ວເຂົາຊິຂຶ້ນໄປກິນຢູ່ເລົ້າໂລດ ມັນຈັ່ງກິນຂອງດີ ແລ້ວເລົ້າ
ກູໄປຄືເພິ່ນໄດ້ກິນຈັກເທື່ອວະ?
ອາດຈະບອກຈະ ເຮົາບໍ່ຂຶ້ນໄປກິນ ເຮົາບໍ່ຫານ.
ແລ້ວໄປຫາເຂົາເຈົ້າມີແຕ່ເຊີນກັນແຕ່ໃນເຮືອນ ເຂົາເຈົ້າກິນເຂົ້າປຸ້ນ. ທີ່
ໃຜຢາກຂຶ້ນກໍຂຶ້ນ ຖາມແລ້ວ ສ່ວນຫຼາຍໃຜກໍບໍ່ຂຶ້ນ ອັນຜູ້ຮູ້ຈັກ ໂຕຮູ້ຈັກຮີດເຂົາຂຶ້ນໂລດໃດ ຮູ້ຈັກຮີດນັ້ນ ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ໃຫ້ກັນ ໃຫ້ບໍ່ໄດ້ ປະເພນີແນວນັ້ນ ເຮົາໄປບ້ານໝູ່ກໍແບບນັ້ນ. ມື້ເຂົາເຈົ້າຈ້ຳແລ້ວຮຽບຮ້ອຍ ເຂົາເຈົ້າກໍຕັບໄກ່ໄຕໄກ່ລົງມາໂລດ. ກີ້ເຂົາເຈົ້າປາມ້ຽນ ຍາມແລງກໍໄປເອົາ ມັນເບິດ ຕັບໄກ່ໄຕໄກ່.
ຄັນບໍ່ຈັກເອົາຖົງພລາສຕິກໄປຫາເລາະເອົາເຫຼົ້ານັ້ນຜູ້ນີ້
ໄດ້ ເຂົາໃຫ້ກິນໄດ້ເອົາ
ບໍ່ກິນແຫຼະ ໃສ່ຖົງມາກິນເຮືອນພຸ້ນແຫຼະ.
ເອົາຖົງທີ່ໃຫຍ່ບໍ່ເອົາ.
ເພື່ອຊິຮອບບ້ານ.
ນີ້ມັນກໍບໍ່ຢບ້ານດອກເວົ້າ ມັນກໍຫຍັງວະ ທີ່ແບບນັ້ນ.
งูจะอันนี้กินเลยนะ อุ้ยนอนกับลูกมัน กล่อมลูกมันนอน
มื้ออื่นเฮาลงตึกปลาแล้วห้วยม่วง
ห้วยม่วงมา
ห้วยม่วงนาบ่อ อาจารย์
อาจารย์ตึกแล้วมื้อนี้
ตึกแล้วบ่ มะนาวนี่ไผสิไปเนาะ
หลายไผแล้วคนไป ถ้าเว้ากันนะอาเอ้ย เฮือนสองเฮือนสาม ผู้สะดึง ผู้สวิง ผู้แห่
เดือนเอ้ย เปิดดัง
มอน ละมอน ลูกมอน
ไปคือใจ
ลูกไผ
ไปลูก
ประกาศ
เฮานี่แหละ
ก็บอกแล้วเฮ้ย
จ้างไหม
บ่ได้รวมซุมเฮา
มันคือซุมเฮากะจ้างเลย ไผสิว่าดัง 100 บ่คือดัง 200
ดังเพราะแต่ก็ไม่รู้
ดัง 50 บาทก็บ่ไป บ่าวขวัญ พ่อแม่พี่น้อง มันหนาว
20,000 บ้านเขาน่ะ
เพราะว่ามื้อนี้พ่อแม่พี่น้อง บ้านอาจารย์เพิ่นก็รวมกัน พ่อแม่พี่น้อง รวมกันลงตึกแหเนาะ ตามลำห้วยพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าบ่าวขวัญเองนี่ ถ้าเป็นบ้านอื่นพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นว่าหัวละ 100 บาท คันบ้านเจ้าของตึกฟรีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นว่าได้ แต่บ่าวขวัญนี่อาจสิบ่ได้ไปพ่อแม่พี่น้อง ถ้าไปนี่ก็ถือว่าจะลงบ่ได้นำเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง กินข้าวซุมแซวกันพ่อแม่พี่น้อง แมงซ้างเอาไว้ให้สาวปุ๋ยแล้วบ่มวย
ไว้แล้ว
เอาไว้แล้วบ่
บ่ได้บอกเขาเจ้าจ้ากันว่า
ถ่ายนะยังสิกินโน่น บ่ตึกแล เชิญกันลงมาแต่น้ำบ่อน้ำจานมาตึก
อันนั้นมันห้วยมุงแม่ มันเหมือนห้วยมุงได๋ เจ้าตึกนั่น
พาย
พาย คือบัญชีสว่างแล้วก็พายประธาน คือทางไปนาของไผ่นี่แม่ แบบเขาก็บ่ได้ เขาก็บอกเอาแต่ในบ้าน เขามีแต่บ้านเฮ็ดเด้ เรื่องถามอยู่นั้นจะประกาศนะ เพราะว่าห้วยมุง
ตึงกระโตดีกระดุมพอดีแต่ใหม่ๆ
ผักเนื้อแซ่บ แต่กวนบางฮอแต่ว่า
เขาเอาสองมือ หืมบ่
เจ้าถือบ้านนนจันทร์ไหนใหญ่นะ
อืม
บางฮอกวนบางฮอ
บ่แม่นวังหอปลานวลจันทร์น่ะปลาไหนวังหอน่ะ
ปลานิล ปลาใน
ปลานวลจันทร์ปีน่ะอีแม่ลงตึกอยู่พุ่นเนาะแม่เนาะ
ตึกอยู่คนพระประธานที่สว่าง
อืมท่าทางที่สว่าง วังก็ไหลบ่แม่จะถือปลานวลจันทร์
แถวโน่นแดง
อืม
มันแถวมันแดงอย่างนี้ มันแขวคนแดงผู้โตเป็นแห่งจือ
อืม
ต้องแบบบางฮอนะ
อืม
วังหอน่ะปลาไหนใหญ่
ปลาในใหญ่
วังไผประธานเท่านี้เนาะแม่
หรือได้เขาก็อยากเอารวมหลักเอามาเลย
อืม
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 มาจนห้ามันกล้วยจนกุย ตัวมันใหญ่
ปลา
สั่งให้จ้างเปล่าไว้
จำได้ ปาน่ะ
ว่าหนูได้เอา
2 โล 3 โล มันเต้นดงคนนั้นดงคนนี้ดงคนนี้ดงคนนั้น
เดี๋ยวมาโดดเลยเข้าไปใหญ่
มันไม่ลอยว่าคนรวยคนรวยคนรวยเขา
สองสามดง
บัก
ตัวเองแหล่นจนน้ำสิปักตีนโซ่
ตื้อแล้ว บักตื้อแล้วมากอดจอย
อีแม่ว่าให้ไปเอามาไวๆสั่งเขามาให้คอยไปไว
ตู้ใช่
ตื้อไม่แซง
เออ
บักตื้อ มาป้ามาหาจิกอดซอย ของหาซื้อหกเลย มาลูก นี่ เขาก็พูด คำขึ้นมา คนขึ้น
ว่า
เจ็ดห้าคุณก็พูดอ่ะ
ต้องเป็นพระประธานเนาะ ก็เป็นอัน คือเหมือนนี่
เพิ่นว่า
ยามมาแรงนะฮะไปหลับอันนั้นนี่หลายหลายเว้ย
รวมเด้อรวมเด้อเพิ่นว่า มาได้ปลาใหญ่แล้วมารวมกันกิน
ปลาขาว
มาถือปลาใหญ่ปลา
อีแม่ป้าน้อยนะของนี่ใส่เขาเบิดนะ
เอาให้เขาเอาเขาให้เขา
เรื่องให้เขายุ่งกับป้าใหญ่
อีพ่อมันมา ท้องท้องท้องบอกอีป้าว่าปลาหน่อยเด้อ มาไว้
ไปได้เห็นดีบ่
มาไว้ลูก
เดี๋ยวเขาหลอกเก็บก็พอแห้ง
โอ้ยปี
ใครก็ว่าเอามากินเด้อปลาใหญ่นะไอ้ก็หูจักอยู่ว่าให้ไล่ได้ปลาใหญ่เอามากิน
อืม
หลายคนได้นะคะเสี่ยงอะไรหลาย
บ่ว่า
เขาว่าหยอกเพิ่นหันแล้ว
หลายนะ
ก็เว่าหยอกอยู่ไผก็ว่าได้ปลาใหญ่เอามากินไผได้ปลาใหญ่มากินขั้นใจหมอมาหาอะไร
ก็หยอกแก้มมะลินี่แล้ว ของกินรวม
มากินรวมหากใครกับฮู้ว่าเพิ่นได้ป้าใหญ่แม่ก็มาเว้าหยอกเพิ่นซั่ว
อิทกรน่ะมาคุดคุ้ม เมียนอยู่น้องแสง กินปลาดุกปลาโข
อืม
คุดคุ้มใหญ่ๆถอตรง
เขาบ่เห็นเขาเห็นเขาไปเอาแล้วขุมเรา
อยู่น้องแสง
เช้าเลยลอยลอยไปจอบกลุ่มบอก
โอ้ยบ่หันไว้ได้หันนั่นน่ะยันหมู่มาพ้อ
อืม
หมอไปเบิด
ใช่สิเข้าไป
บ่เข้าไปเพิ่นรู้จักว่าหมอไป
เนี่ยอยู่น้องแดง
ขนาดอีแม่ยังหูจักเนาะ
อือ
อีแม่บ่บอกเฮา
จักแล้วมันห่างไว้นี่เขาจังว่า
อืม อัน ไปไว้เด้อว่าซั่น
โอ้ยหลายคนแล้วได้เมียนคู่คนเอาเว้ย
คอยน่ะแล่นจนสิเป็นอันอื่นเลยจนน้ำสิแห้ง
เสียก็ได้หลายปลาน่ะ
เขาเข้ากันสามคนสี่คนเขาเหงือกหัวแต่กันแล้วก็เอาไปเมียนเอา
มอง เบี้ยนี่ก็ได้หลาย
แต่แล้วหมอผู้หาขวดเขียดขวดหยังบ่จัก
ปลาจีน
โคกิเดี๋ยวเบิ่งผัดป้าอะหยะอยู่ห้วยมันก็ได้มักแหล้วใส่ของใส่ของหอม
ปลาจีนปลานวลจันทร์ เอ้ยไผสิได้เข้าใจไผก็ลงกินชุ่มกันอยู่ห่า
ให้พ่อเลย ปลาเขาคุ้มบ่
อืม
ไผสิไปเข้าใจอยู่อ้าว
ไปฮอดใช้แม่ป้าน่ะว่ะ
ว่ามันบังเอิญ
นี่ไว้อยู่ว่าซั่น
แล้วเสือกับบ้านที่สว่างบังเอิญไปหลอกขวดเขียดขวดหยัง
เจ้ามาได้นั่นเจ้าเอาใส่ยังมาเถอะ
ผัดไปพ้อ
อู้
เขาก็เอาไปโลดได้หั่นว่าจะไปพ้อ
น้ำมาใส่ตู้เย็นกะ บ่พอมันใหญ่
เขาก็มีนายส้มอ้าวเอ้ย
แต่แล้วคันมีภูเขา
ไผป่วยผู้เดียว
ไผสิเฮ็ดผู้เดียว เขาก็มีนายส้ม
เจ้าบ่จักดอกเจ้าผู้ประกาศ
ยืนตะพังหัน ก็เบิ่งน้ำก็เลี้ยวน้ำบ่แม่นสิลงไปเบิดคู่คู่คน
ปลาลายปานนั้นเขาสิไปถิ่มเนาะ
เขาสองคนสามคนลงไป
เดี๋ยวผัดย่านแต่ม่วนในห้วยไปเอาบัดพวกมาหาเขียดเขาหาไปต่างหาก
อืม
ไปพ้อได้
มีเลยนะผู้ยืนเผาอยู่น้องน่ะเหรอ น้องแสงนั่นน่ะ
อืม เขาบอกกันสองคนสามคน ตึกนี่ไพ่แรกกับบ่ปากไพ่แรกกับบ่ปากไปแล้วเอาคืนเงินหัวใส่กัน ไอ้มีหลายหลายแห่งนี้อันพระปู่จาได้หลายเลยเนาะ ปู่จาก็เตี้ยนะ หลายหลายปาน
เฮาบ่ได้แต่พัวเฮา
อันเสี่ยงกันไปหลายหลายกับเขาอันอนุกนี่
พัวเฮาได้ปลาขอตัวเดียว
เสี่ยงกับเขาอนุก ช่วงตึกอันนะฮะ ไปยุ่งจักผู้นั้นเขาก็ผู้นั้นผู้นี้เขา บัดป้าน้อยเขาขึ้นมาเมียนผู้น้องคล้องอันน้ำหอยผู้
อืม
ก็ลอยขึ้นไปเมียนได้เอา แล้วก็บัดสิกินข้าวแล้วก็แน่ของแล้วขึ้นมาตัวเขาไปเมียนตัวใหญ่ๆเนี่ยเขาไปขึ้นมา
เอาล่ะพ่อแม่พี่น้องบ่าวขวัญเองก็สิได้ลา
มา รวมกันเด้อปลา
เขาลอยกัน
พี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้พบกันโอกาสหน้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสบายดี
มารวมกันเด้อ